BDE จัดงานสัมมนาเผยแพร่การติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อรายงานสถานะการพัฒนาด้านดิจิทัลของไทย ตลอดจนผลกระทบและประโยชน์ของนโยบายและแผนดังกล่าว พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยปัจจุบันสามารถบรรลุผลตามเป้าหมายได้ สาม ตัวชี้วัดจาก หก ตัวชี้วัด และผ่านตัวชี้วัดย่อยได้เกินกว่าครึ่งหนึ่ง สะท้อนว่าประเทศไทยพร้อมก้าวสู่ดิจิทัลไทยแลนด์อย่างเต็มศักยภาพ
พื้นฐานสำคัญของแผน ดี อี ก็คือการมีวางโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่ดีให้ประเทศ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ พื้นที่ที่เชิงธุรกิจแล้วเนี่ยเรามี ห้าจี ถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวก็จะมี ห้าจี ครอบคลุมหมดแล้ว อยากจะย้ำและยืนยันอีกทีหนึ่งว่าด้านดิจิทัลแล้วเนี่ยประเทศไทยสู้ได้นะครับ และก็หวังว่านะครับระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นประเทศชั้นแนวหน้าของโลกนะครับ